ถ้ำนะข้างบนมันก็จะมีน้ำนะเป็นรอยหินแยกหินแตกออกมานะครับ มีแสงสว่างลงมาด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ น่าจะมีนายพรานมาหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับทางน้ำลงไปไหลไปเมื่อกี้นะ เนี่ยไหลลงไปเมื่อกี้ไหลมาตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็นน้ำตกไหลลงมานะครับ